ถือไปแล้วเขาเห็นเขาเข้าใจเจ้าหน้าที่คณะ เดินทางมาอย่างเนื้อนาบุญของวัดอินทรวิหารในครั้งนี้
สวัสดีครับ
ผมในนามของคณะกรรมการก็ขออนุโมทนาในส่วนบุ
มากราบนมัสการหลวงพ่อโตวัดอินทรวิหารนะครับใน
ญส่วนกุศลที่ท่านทั้งหลาย
งานนมัสการหลวงพ่อโตวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 มีนาคม
ได้มีส่วนร่วม ในการบูรณะพัฒนาปฏิสังขรณ์เสนาสนะของวัดอินทรวิหารให้มั่นคงถาวรสืบต่อไป
ประจำปีพุทธศักราช 2567 นะครับวันนี้อยู่ที่วัด อินทรวิหาร บางขุนพรหมครับ ก็พามาชมบรรยากาศนะครับผม
เพราะวัดอินทรวิหารที่พระเดชพระคุณพระโสภณธรรมวงศ์ ท่านยังมีโครงการอยู่นะ ได้ฟังจาก ปากของท่านว่า ท่านมีโครงการที่จะสร้างกำแพงวัด ตอนนี้ยังไม่สวยงาม แล้วก็ยังไม่มั่นคง แล้วก็จะสร้างศาลาอีกหนึ่งหลังอันนี้ตรงไหน ท่านต่อไปก็คงจะได้เห็นเพราะอะไรเพราะว่า เขาบอกว่าการพัฒนาวัด ตั้งแต่สมัยที่พระเดชพระคุณมาดำรงตำแหน่งที่ท่านพัฒนาวัดอินทรวิหารสวยงาม เอาตอนนี้เจ้าภาพพระวรผืนใหญ่ถวายหลวงพ่อโตใหญ่ระดับที่1190เจ้าภาพมาหรือยัง เดี๋ยวหมดเวลาผู้ประชาสัมพันธ์เหลือเวลา7 นาที เขาบอกว่านักเทศอ้าวมาแล้วคุณพี่ คุณน้าคุณลุง ตาอายุรุ่นราวคราวเดียวกันหรือมากกว่า500คุณจ่าย500 บาทครับ อ้าวเขียนชื่อครับเขียนชื่อ เขียนชื่อนามสกุล ตอนนี้ ท่านผู้ใจบุญผู้จิตศรัทธา จะมาเป็นเจ้าภาพพระองค์ผืนใหญ่ถวายหลวงพ่อโตองค์ใหญ่กำลังเขียนชื่อ ลงใน ใบประวรณาบัตร เดี๋ยวจะได้ประกาศอนุโมทนา
ก็ให้คนนมัสขึ้นนมัสการข้างบนด้วยนะ
ให้เทพยดาฟ้าดินเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตหลวงพ่อโตได้อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล พี่น้องเอาใส่ตู้เลยครับอธิษฐาน ทรัพย์ของข้าพเจ้า หามาได้ด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์จิตใจจะลง ตรงต่อปณิพานขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วเมืองบานขอให้พบ ศาสนาพระศรีอานในอนาคตการเบื้องหน้านู้น สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ สัพพะ เสนียดจันไร คุณอนันต์นามสกุลสิริพัฒน์ใช่ไหม คุณอนันต์เดี๋ยวมารับอนุโมทนาบัตรด้วยครับแล้ววัตถุมงคลเอาคุณสุปกรณ์จัดให้ดี เอาเดี๋ยวเป็นเจ้าภาพแล้วเดี๋ยวไปโน่นเลยนะไปถวายพระองค์โน่นน่ะที่พระคุณเจ้านั่งอยู่นั่นนะ เอาตอนนี้ท่านใดมีจิตศรัทธาจะมาเป็นเจ้าภาพพระองค์ผืนละ500ผืนละ100หรือจะมาเป็นเจ้าภาพพระป่าสามโพกองละ 100 เก็บมาเป็นเจ้าภาพ
ครับขอยุติไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับกับบันทึกสวัสดีธรรมสวัสดีบุญกุศลมุตนาบุญทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
ตรงเงินตรงทองพระป่าตรงเงินตรงทองตอนนี้สวยงามไป
สาธุ
คิดแล้วปิวสวัยอยู่หน้าองค์หลวงพ่อโตเนี่ย
ครับผม
ขออนุโมทนาตอนนี้ คุณอรพินม่วนศรี ทอดพระป่าถวายองค์หลวงพ่อโตอีก200เอาคุณอรพินเอาละวัตถุ เอา ท่านมีจิตศรัทธาเดินทางเข้ามายังเนื้อนาบุญของวัดอินทร